ชมพู่
ฮะ
มองกล้องหน่อยค่ะ
ถ่ายวิดีโอ
ใช่ อันนี้คือชื่ออะไร
เราชื่อชมพูนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับรายการเจ๊ชมพูกับเจ๊ เนเน่สุดผีสิง
ไหนเย
เย้ จริงๆมันต้องเป็นสุดสวยแต่อันนี้เราแต่งหน้าเป็นผีไงหนูแต่ง
้
หนูแต่งหน้าเป็นผีตัวตลก
โอเค
สวยไหมล่ะ ผีฟ้า
โอเค อ่ะ แล้ววันนี้มาทำอะไรกัน
มาเล่นน้ำตาล
<laughs> มาเล่นน้ำตอนเหรอ น้ำตก
น้ำตาลน้ำตาล
เราจะเก็บหอยกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่ก็กลับมาเล่นด้วย
น้ำมันเย็นไหม
ไม่เย็นเลยค่ะ ยังไม่ได้ลงเลย
โอเคค่ะ
เพราะเรา เพราะว่าเรากำลังหาที่น้ำไม่ลึกเราใส่ไว้ตรงนี้ก่อน ถ้ามีน้ำมันรู้สึก
ใส่ถุงเท้าก่อนนะคะ
อันนี้หน่อย เขาจะตรงนี้ก่อนลองแซง
โอเค แค่นี้ก่อน บ๊ายบายกล้องก่อน
บ๊ายบายค่ะ